ครับผมสำหรับการผสมน้ำมันของกระบอกตวงแบบนี้ที่เป็นสองปากแบบนี้นะครับอาจจะมีความไม่เข้าใจเล็กน้อยนะผมทำให้ดูเลยนะครับเพื่อเป็นการ แนะนำวิธีการผสมนะครับก็อย่างที่ผมบอกฝั่งนี้จะเป็นระดับของเบนซินนะครับฝั่งนี้เติมฝั่งนี้เชื้อเพลิงนะครับฝั่งนี้เติม auto lube นะครับเดี๋ยวผมจะผสมหนึ่งลิตรเลยผสมหนึ่งลิตรเลยแต่กระบอกแบบนี้มันจะมีลักษณะพิเศษเล็กน้อยนะครับอันนี้ส่วนใหญ่มันจะไปกับเรือนะครับนี่ วิธีการก็เริ่มแรกคือเอามามันจะมีเป็นอย่างนี้ให้สำหรับ ใส่เข้าไปในตัวเรือนะครับเราก็ จะใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้นะแต่ส่วนใหญ่ก็จะใช้กันก็อย่างนี้อย่างนี้เลยนะครับเอาตัวนี้ออก เห็นไหม แล้วนี่ใส่ไปแทนแทนที่ ปุ๊บ นี่ นี่เรียบร้อยนะครับ เอายงเอายาให้มันทำให้มันสวย อ่า มับอ่าเรียบร้อยนะครับอันนี้ก็จะใส่แบบนี้นะครับเวลาเราไปใช้ มันก็จะง่ายตรงเวลาปุ๊บเปิดฝาตัวนี้ แล้วก็เทได้เลย เทป๊าบเข้าไปอย่างนี้ก็ง่ายในการเติมนะครับอ่าเป็นลักษณะหนึ่งนะของตรงนี้ แต่จะใช้ก็ใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้นะจะใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้นะครับแต่วันนี้เราจะผสมให้ดูถ้าเป็นอัตราส่วนแบบนี้จะผสมอย่างไรกระบอกแบบนี้ทำยังไงป่ะ ครับ มาเริ่มการผสมกันนะครับง่ายๆนะครับฝั่งนี้เราเติมน้ำมันเชื้อเพลิงหรือเบนซินหรือแก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้านะผมแนะนำเป็นโซฮอล์เก้าสิบห้านะครับ ฝั่งนี้เราก็เติม auto lube นะครับผมแนะนำในอัตราส่วนของอันเนี้ยก็คือ ยี่สิบห้าต่อหนึ่งนะครับแต่จะใช้การผสมหนึ่งลิตรนะครับฝั่งนี้เราเติมน้ำมันเบนซินไปถึงเลขหนึ่งตรงนี้ก็คือหนึ่งลิตรของน้ำมันเบนซินนะครับแล้วเราก็เติม auto lube ฝั่งนี้ให้ขึ้นไปจนถึงเลขหนึ่งตรงนี้นะครับ เทเขย่าให้เข้ากันก็จะได้อัตราส่วน ยี่สิบห้าต่อหนึ่งนะครับนี่อันนี้คืออันแนะนำแต่ถ้าจะผสมแค่ครึ่งลิตร ศูนย์จุดห้า ตัวนี้นะครับ ให้เติม auto lube ขึ้นมาถึง ศูนย์จุดห้า ตัวนี้นะ เห็นไหม นะครับก็จะได้ครึ่งลิตร นะครับก็จะได้เป็นการผสมแบบครึ่งลิตรนะครับแต่แนะนำผสมทีละหนึ่งลิตรไปเลยนะครับเพราะโดยส่วนใหญ่เราใช้เกินอยู่แล้วเราใช้ประมาณหนึ่งลิตรอยู่แล้วนะครับง่ายๆนะเดี๋ยวผสมให้ดูกันเลยนะครับว่าผสมยังไงนะโอเค อ่าเราก็เริ่มเทน้ำมันเบนซินไปเลยนะครับไป อันนี้เยอะหน่อยสะใจครับหนึ่งลิตร อ่า เห็นไหมครับ เรียบร้อยแล้ว เติมน้ำมันเบนซินไปหนึ่งลิตร นะครับก็คือถึงขีดเลขหนึ่งเดี๋ยวเราเติมฝั่งนี้ auto lube นะครับ เติมฝั่งนี้เป็น auto lube อ่ะเดี๋ยวผมจัดการไอ้ตัวนี้ก่อนนะ อย่างเงี้ยถ้าเป็นแบบนี้มันจะไม่สะดวกกับการเขย่านะครับ อืม ฝั่งนี้เราเติม auto lube นะครับอ่ะเช่นเคยเวลลอย เติมลงไปเลย สวยงามไหม อารมณ์เหมือนทดลองวิทยาศาสตร์เลย นี่ นี่ครับ แค่นี้เลยนะครับ เห็นไหมครับ แล้วเราก็ปิดฝาทั้งสองข้างเอียง เพราะมันจะมีตรงช่องนี้มันจะเป็นรอยต่อของมันอยู่นะครับเอียงเขย่าให้เข้ากันเพียงเท่านี้เราก็จะได้น้ำมันที่ผสมในอัตราส่วน ยี่สิบห้าต่อหนึ่ง เป็นที่เรียบร้อยพร้อมใช้งานมาเดี๋ยวผสมกัน ปิดฝา ปิดฝาให้แน่นประมาณนึงนะครับ อ่ะ แล้วเราก็เอียงแบบนี้ เพียงเท่านี้เราก็จะได้ น้ำมันที่ผสมแล้ว พร้อมใช้งานนี่เลยนะครับง่ายไหม ง่ายนะ เรียบร้อย ง่ายมากๆนะครับเห็นไหม ถ้าได้อัตราส่วนตามนี้เชื่อผมว่าเครื่องยนต์ทำงานเต็มประสิทธิภาพแน่นอนการปกป้องดีแน่นอนนะครับลดในเรื่องของการสึกหรอของเครื่องยนต์ไปได้เยอะมากๆนะครับนี่ เรียบร้อยครับผมสำหรับกระบอกตวงแบบนี้นะแบบนี้ส่วนใหญ่มักจะไปกับเรือนะครับนี่เราทำให้ดูแล้ว